ผมจะทำการปั่นแทนการตำนะครับ เพราะว่าไม่มีครกไม่มีสากครับ ก็จะใช้วิธี เอาลงปั่นแทนดี ก็จะมี ใบมะกรูด หัวข่า ตะไคร้กระเทียม นะครับ แล้วก็ พริก ครับ จะใช้วิธีปั่นแทนนะครับ โอเค งั้นขอปั่นแป๊บหนึ่ง ครับ ตอนนี้ก็ ละเอียด อย่างมากแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ก็จะตั้งกระทะก่อนนะครับผม สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำเมนู เนื้อ คั่วเกลือใส่ใบกะเพรานะครับ <coughs> เป็นเมนูที่แม่เคยสอนทำตั้งแต่ สมัยเด็กๆครับผม แกจะทำให้กินบ่อยๆ ก็เครื่องปรุงไม่มีอะไรเยอะก็มีเกลือน้ำปลาแล้วก็น้ำปลาร้านะครับ ตอนนี้ น้ำเดือดแล้วนะครับผม รอให้น้ำเดือด โอเค เดี๋ยว น้ำเดือดแล้วผมก็จะเอา พวกพริกพวก ตะไคร้นี้ลงก่อนนะครับผม ครับ น้ำก็เดือดแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่ พริกใส่เครื่องแกงลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วก็ได้เวลาใส่ เนื้อเข้าไป เนื้อเข้าไปเราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ รอให้น้ำของในเนื้อมันออกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเติมน้ำเข้าไป ผมก็จะปิดไว้ก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะใส่เกลือเข้าไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ก็จะดึง เอาน้ำในเนื้อออกมาให้มันหวานนะครับ ทีนี้คนผสมให้มันทั่วเนื้อ เราจะดึงน้ำข้างในเนื้อออกมาก่อนนะครับ ให้มันหวาน น้ำจะได้หวาน โอเค โอ้เดือดปุดๆ เดี๋ยวผมจะปิดฝาไว้ก่อนนะครับผม โอ้เดือดปุดๆแล้ว โอเค เนื้อ สุกไปประมาณสัก 70-80% แล้วครับ ตอนนี้ก็จะเติมน้ำเพิ่มเข้าไป โอเค เอาน้ำประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ปิดเอาไว้รอ ให้เดือด โอเค จากที่เรารอ ให้แกงเราเดือดนะครับ ตอนนี้เดือดแล้ว โอเค เดือดปุดๆแล้วนะครับ ก็รับประกันได้ว่า ตัวนี้เนื้อสุกแล้ว ก็เติมน้ำปลาร้าเข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็ชิม หน่อยนะครับว่า เค็มหรือเปรี้ยว รสชาติหวานแล้วนะครับ มันจะหวานออกมาจาก น้ำของเนื้อนะครับ ตอนที่เราใส่เกลือกับคั่วใส่น้ำ น้อยๆครับ น้ำที่อยู่ในเนื้อมันจะออกมา แล้วก็มันจะทำให้อันนี้หวาน เวลาใส่ ปลาร้าก็ระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะ ออกขม ถ้าใส่เยอะนะ โอเค ตอนนี้เรารอให้มันเดือดอีกสักรอบหนึ่ง เดือดปุดๆเดือดปุดๆ โอเครอให้มันเดือดอีกสักรอบหนึ่งเดี๋ยวเราก็ เอาใบกะเพราใส่นะครับก็ เป็นเสร็จสิ้นขั้นตอนแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ผ่านไป15 นาทีได้แล้วนะครับ ควันแบบ เยอะมากเลย ก็ถึงเวลาเอา ใบกะเพราใส่แล้วนะครับใส่ก็ใส่หมดเลยนะครับ มีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดเลย ครับเมื่อใส่ใบกะเพราแล้วก็ ทำให้มันสลบนะครับ หอมมาก แล้วก็ปิดเลย ใส่ใบกะเพราแล้วก็ปิดเลย ใบกะเพรานี้ ไปเก็บตามทุ่งนามานะครับ ให้มัน ไม่ใช่ใบกะเพราที่ใบใหญ่ๆนะเอาไปเขาเรียกอะไรกะเพราเล็กๆให้มีรสเผ็ด พอนี้แล้วเราก็ปิดไว้เลยครับ โอเคครับมาถึงขั้นตอนนี้เมื่อกี้ผมเติมน้ำลงไปอีกนะครับว่าไม่พอที่จะสด โอ้เดือดปุดๆให้ดู ถ้าน้ำไม่พอนะครับเราก็เติมลงไปอีกได้นะครับ ก็มาถึงขั้นตอนนี้เราก็ปรุงเอานะครับว่าที่จะเพิ่มเข้าไปก็มีแต่เกลือกับน้ำปลาน้ำปลาเพิ่มความหอม แล้วก็ปลาร้าอย่าใส่เยอะนะครับเดี๋ยวกินไม่ได้ เกลือก็อย่าใส่เยอะเดี๋ยวเค็มเค็มแล้วแก้ไม่ได้เลยนะครับ เราก็จะ เสิร์ฟแล้วนะครับ จะกินข้าวกันแล้ว โอเคผมขอ ตัก เสิร์ฟใส่ถ้วยแล้วกันนะครับถ้วยพร้อมแล้ว มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ น้ำมันจะเผ็ดร้อนแล้วนะครับน้ำจะเผ็ดร้อนมากแล้วก็ ยังไงล่ะ ยิ่งกว่าผัดกะเพรา ยิ่งกว่าผัดกะเพราเพราะว่ามันจะเป็นน้ำกินเข้าไปก็ จะเผ็ดร้อนในลิ้นเลย แต่ว่าจะมี รสชาติมันจะเค็มเค็มนำ แล้วก็หวานหวานนิดหนึ่งหวานหวานจากเนื้อ ยิ่งเนื้อสดยิ่งหวาน อันนี้เป็นเนื้อน่าจะโคน่าจะวัวแก่แล้ว แล้วก็เนื้อจะเก่าแล้วครับไม่ค่อยออกหวานเท่าไหร่ ครับตอนนี้กับข้าวของผมก็พร้อมแล้วนะครับ ก็มีตำถั่วเหมือนเดิมร้านเดิมด้วย แล้วก็เป็นข้าวห่อ ตัวนี้ก็เผ็ดร้อนเหมือนเดิม เมนู เหมือนเดิม ตอนนี้ ใส่หัวหาง อันนี้ด้วย ลูกเล่นเขานะ จะชิมเนื้อวัวดูว่าเป็นไงบ้าง เนื้อวัวเหนียวมาก อร่อย กะเพราต้องเป็นพันใบเล็กๆนะครับที่มัน ไม่ใช่ใบที่มันใหญ่ๆนะ ที่เขาขายมันจะมีแบบใบเล็กๆกับใบใหญ่ๆแล้วก็ ใบออกสีแดงๆใช่ไหมอันนี้เอาแบบ ใบสีเขียวๆที่เล็กๆอ่ะมันจะออกเผ็ดร้อน ใส่ใบกะเพราล้วนๆเลยครับเนี่ย โอ้ กินแบบนี้โล่งคอดี โอ้เผ็ด อืม อืม ถ้าเป็นแบบนี้แฟนกินไม่ได้นะครับเผ็ด อืม เผ็ดร้อนมาก อืม เนื้อวัวนี้จะเหนียวมาก น่าจะเป็นวัวแก่แล้ว อืม ฮ่า อ๋อ เผ็ดร้อนนะ อืม อันนี้เอามาเพื่อแก้เผ็ดนะครับแต่ว่า <coughs> มีพริกด้วย โอ้ยเผ็ด โอ้ อืม โอ้ เอาเรื่องนะเนี่ย โอ้ ข้าวหมดแล้ว โอ้ โอ้ย สุดยอด โอ้ย ไม่ไหว ฝากไว้ก่อน โอ้ โอ้ โออิชิ อร่อยครับ โอ้หมดเลยโอเคคุณนะ ทุกอย่างหมดเรียบร้อยลงแล้ว อร่อยมาก อันนี้ก็อร่อยนะครับแต่ว่า ไม่ไหวแล้ว